สวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมห้าเก้าเป็นวันเสาร์ณสมาคม ซี พี วันนี้สมาชิก หนาแน่น บรรยากาศคึกคัก มีสมาชิกมาส่งนกกันเยอะแยะ ครับ กุ้งแชร์บวยตอนนี้กุ้ง ดังเหลือเกินเสียกุ้ง ครับนี่คือกุ้งครับ กุ้ง
ครับท่าน
โอ้โหไว้ผมไว้เผ้ายังวัยรุ่น แล้ววันนี้เล่นกี่ตัวรอบ
สิบสองตัวรอบครับปล่อยสิบห้าครับ
โอ้โหแล้วใครโอ้โห แล้วอีกสามตัวเนี่ย เดี๋ยวสามตัวมันมาก่อนทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นพวกเรื่องเด้งกับไก่ครับเรื่องเล็ก
เออ อันนี้นี่นี่หัวหน้าหัวหน้าเด็กหัวหน้าก๊วนเด็กแว้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เหรอโอ้นี่มากันเป็นชุดเลยมาจากไหนกันเนี่ย
สู้อยู่แล้ว
นี่มาจากไหน
สู้อ่ะโอ้ยกุ้งสู้ตลอดอยู่แล้ว
เอาเลยลูกพี่
วันนี้นกคงจะเยอะเหมือนเดิมคราวที่แล้วเสียหายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กุ้งหายกี่ตัวที่แล้วกุ้ง หายเยอะไหม
ไม่เยอะครับผมหายสองตัวพี่ผมมีสิบเจ็ดแรกแข่งมาตอนนี้เหลือสิบห้า เพราะว่าที่นี่ผมไม่ชอบไม่ชอบใส่เล็กๆสายเหนือนี่ผมก็เยอะที่สุดมี ห้าชุด
อ้าวฟังคารมเสียกุ้ง
มันมีสิบหกชุดจะมีห้าชุด
กุ้งคำสิง
ไอ้เดี๋ยวผมถามชัวร์ครับสมศักดิ์ไม่ได้โม้
กุ้งคำสิงกุ้งคำสิง
อ่าใช่
เดี๋ยวสาป้าเดี๋ยวเสเล็กเสเล็กขอเจอหน่อย
โอ้โหเชิญเลยครับเชิญครับยินดีต้อนรับทุกคนครับที่ยอมวัดกับผมครับ
เออ
ที่โม้มันติดด้วย